อ้าวพี่น้องครับ พามาดูคอนโดนกนางแอ่นนะครับ ของชาวบ้านที่เขาทำนะครับ วันนี้อากาศดีนะครับ ก็เลยผ่านมาถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ถ่ายย้อนแสงนะครับผม เนี่ยนางแอ่นกำลังบินนะครับ เขาจะเปิดเสียงนะครับ เสียงที่บันทึกเสียงนกนางแอ่นจริงๆเนี่ยเปิดตลอดเวลาเพื่อให้นกเข้ารังนะครับ ก็จะได้รังนก นี่แหละครับวิธีการ <laughs> น่าทึ่งมากนะครับ อยู่ที่อำเภอธาตุพนมนะครับ สำหรับวิธีการทำนะครับ เพื่อนๆลองค้นหาดูได้นะครับผมมีสอนใน YouTube ใน Google นะครับ เห็นเขาทำกันเป็นคอนโดเป็นตึกนะครับ อันนี้ 3 ชั้นนะครับ ชั้นที่ 4 ก็ชั้นลอย บ้างก็บอกว่าเป็นอาคารไม้ดี บ้างก็บอกว่าอาคารปูนดีนะครับ ลองดูครับเพื่อนๆครับ วันนี้แอดมินเก็บภาพบรรยากาศคอนโดรังนกนางแอ่นมาให้ดูครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ